สวัสดี ท่านผู้บริหารทุกท่านนะครับ และก็ คุณครูทุกท่าน ที่สังกัดในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาตราดนะครับ วันนี้ผม ศึกษานิเทศ นายประภัส ประภัสรางกูล รับผิดชอบกลุ่มงานสื่อ และงานวัดผลนะครับ จะ มาพบเพื่อนครูและท่านผู้บริหารสถานศึกษา ในโอกาสนี้ก็จะพูดถึงเรื่อง การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาภาษาไทย เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการทดสอบ การศึกษาขั้นพื้นฐานระดับชาติ RT NT และ ONET ก็จะใช้เวลาไม่มากครับ เพียงแค่อธิบายถึงว่า เราจะใช้สื่อ อะไรในการยกระดับ เพื่อให้เด็กของเรา ได้อ่านออกและเขียนได้ จะอธิบายถึงเรื่องสื่อในที่นี้สื่อมี4ประเภทนะครับ คือสื่อวัสดุ ได้แก่สไลด์ เอกสารต่างๆ หรือสารเคมีที่ท่านใช้ในการทดลองเพื่อให้เด็กนักเรียนดู สื่อประเภทนี้ อาจจะล้าหลังไปแล้ว แต่เราก็สามารถนำกลับมาใช้ได้นะครับ ข้อ2คือสื่ออุปกรณ์ได้แก่ ของจริงที่เรามาอธิบายให้นักเรียนฟังนะครับ หรือหุ่นจำลอง หรือวีดิทัศน์ต่างๆนะครับ 3 คือสื่อประเภทเทคนิค นะครับ หรือวิธีการได้แก่การสาธิต การอภิปราย การทดลองวิทยาศาสตร์ หรือการทดลองอะไรก็ได้ที่สามารถทำให้นักเรียนดูและสามารถอภิปรายหรือสามารถสาธิตให้นักเรียนมีความเข้าใจในสื่อนั้นได้ ข้อ4นะครับ คือสื่อประเภทคอมพิวเตอร์ ได้แก่การนำเสนอข้อมูลต่างๆในเครื่องคอม นะครับ แต่การนำเสนอทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าสื่อประเภทไหน ก็ควรที่จะเหมาะสมแก่วัยและเหมาะสมกับการเรียนรู้ ในเรื่องนั้นๆนะครับ ก็ จะว่าไปเรื่องการยกระดับผลสำเร็จทางการเรียนรู้เนี่ย ผมก็ อยากจะให้ทุกอย่างเป็นไปตาม บริบทของครูและโรงเรียนนะครับ ว่าจะใช้ตัวใด ในการจัดการเรียนการสอนนั้น นะครับ และสิ่งที่ผม อยากจะฝาก คุณครูทุกท่าน เกี่ยวกับเรื่องการยกระดับผลสำเร็จทางการเรียนรู้ อย่างน้อยตัวนี้ก็คาบเกี่ยวกับการทำเกณฑ์ PA ในการทำ MOU กับผู้บริหารสถานศึกษา ในแต่ละปีนะครับ ก็คือเรื่อง การกำหนดค่าเป้าหมาย ของครูทุกท่าน เกี่ยวกับเรื่องการเรียนการสอน เช่น ผมขอยกตัวอย่างในเทอมที่เราจะทำในปลายกันยานี้นะครับ เช่นการทำ MOU ในเกณฑ์ PA ของครูที่มี กับท่านผู้อำนวยการสถานศึกษาคือเราต้องยก ตัวอย่างหรือทำตัวอย่างค่าเป้าหมาย เช่นถ้าเราทำปีนี้ปีแรกเนี่ยเราต้องทำค่าเป้าหมายอยู่ในเกณฑ์ที่ระดับต่ำหน่อย เช่นเราอาจจะระบุค่าเป้าหมายว่า นักเรียนมีคุณสมบัติ หรือผ่านการประเมินคุณสมบัติหรือคุณลักษณะอันพึงประสงค์เนี่ยอยู่ในระดับดีขึ้น ร้อยละ 80 แต่ 80 เนี่ยผมถือว่าเยอะเกินไปในปีแรกนะครับ อาจจะอยู่แค่ 70 แล้วครั้งต่อไปก็อยู่ที่ระดับ 75 คือเราสามารถที่จะขยับทีละ 5 แต้ม5ร้อยละ 5ร้อยละ 5 หรือร้อยละ 3 ได้ แต่ไม่ควรกำหนดค่าเป้าหมายสูงเกินไป เพราะเมื่อเราสรุปการทำค่าเป้าหมายในแต่ละ การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้เนี่ยถ้าเราทำสูงไปและเราทำไม่ได้ การประเมินขั้นเงินเดือนตัวนี้มันก็จะไม่สามารถที่จะประเมินได้ เพราะว่าเราตั้งค่าเป้าหมายหรือซึ่งเป็นร้อยละหรือระดับคุณภาพ สูงเกินไป เช่น นักเรียนชั้นป.6 มีผลการเรียนรู้ หรือผลการทดสอบ ทางการศึกษาขั้นพื้นฐาน สูงขึ้นในระดับ 90% ตัวนี้มันจะทำให้คุณครู ยากมากในการที่จะทำให้ผลสัมฤทธิ์ของนักเรียนสูงขึ้นนะครับนั้น ในการทำ MOU หรือในเกณฑ์ PA ที่เราระบุไว้ในตัว หนังสือที่ทำกับผู้บริหารสถานศึกษานี่ ปีแรกๆเนี่ยให้อยู่ในเกณฑ์ 70 นะครับ พอต่อไปก็ สูงขึ้น 3% 5% ตามลำดับ แต่ผลสุดท้ายแล้ว เราก็จะประเมินตัวนี้ 3 ถึง 5 ปีใช่ไหมครับเกณฑ์ PA นั้นการที่จะตั้ง ค่าเป้าหมาย ให้เป็นร้อยละเนี่ย ดีกว่า การตั้งค่าเป้าหมายที่เป็นระดับคุณภาพ เพราะเราสามารถที่จะ จำแนกได้ว่าเราทำได้จริงหรือทำได้ไม่จริง เช่น ความในหัวข้อของเรื่องความรู้และทักษะพื้นฐานและเจตคติที่ดีต่อ งานอาชีพ เราก็สามารถที่จะเห็นว่านักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ อยู่ในร้อยละ 70 หรือกลุ่ม คณิตศาสตร์อยู่ในร้อยละ 70 แสดงว่าปีแรกเนี่ยเรา กำหนดค่าเป้าหมายอยู่ที่ 70 แล้วเราสามารถทำได้ พอปีต่อไปเราเพิ่มเป็น 75 นักเรียนสามารถทำได้อีก แสดงว่าครูมีคุณภาพ ครูมีค่าเป้าหมายที่ถูกต้องนะครับ และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็ฝาก ให้คุณครูทุกท่านในการกำหนดค่ามาตรฐานการศึกษา ก็ควรที่จะทำการเขียนถึงคำอธิบายของมาตรฐานการศึกษาไว้ด้วยเพื่อเป็นค่าเป้าหมายในการระบุ ถึงการพัฒนาคุณภาพของผู้เรียนนั้นค่าเป้าหมายเนี่ย มันจะมีตั้งแต่ร้อยละนะครับ กับระดับคุณภาพเรามองของค่าร้อยละก่อนว่าถ้าร้อยละน้อยกว่าร้อยละ60ระดับคุณภาพต้องเป็นกำลังพัฒนานะครับ ถ้าร้อยละ60ถึง 69.99 ระดับคุณภาพต้องเป็นปานกลางนะครับ แต่ถ้าร้อยละ70ถึง 79.99 ระดับคุณภาพอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับ และร้อยละ80ถึง 89.99 อยู่ในเกณฑ์ดีเลิศ และร้อยละ90ขึ้นไป อยู่ในเกณฑ์ยอดเยี่ยมเพราะนั้นการที่เราจะระบุค่าเป้าหมายหรือค่าคุณภาพของ ในการบริหารจัดการเกี่ยวกับเรื่องการเรียนรู้ของนักเรียนเนี่ยเราต้องระบุค่าเป้าหมายให้ชัดเจนและอยู่ในเกณฑ์ที่ ในระดับที่ดี ขึ้นไปนะครับอย่าต่ำกว่า70นะครับเพราะมันจะทำให้ ระดับคุณภาพของการศึกษาเนี่ยแย่ลงนะครับ ก็ ในการพบเพื่อนครูในครั้งนี้ ผมก็จะ พูดถึงเรื่อง การยกระดับ ผลสัมฤทธิ์ ในการอ่านออก และเขียนได้ ของนักเรียน ซึ่งเกี่ยวเนื่องกับ O-NET NT และ RT โดยที่ใช้ การเรียนรู้ในการอ่าน หนังสือ นอกเวลา หรือหนังสือการ์ตูน หรือหนังสือวรรณกรรมต่างๆที่สามารถนำมาให้นักเรียนอ่านเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการอ่านให้สูงขึ้นตราบใดเมื่อเด็กป.1 อ่านหนังสือไม่ได้ สะกดคำไม่ได้ ก็อย่า หวังว่าผล สัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้จะสูงขึ้นนะครับ นะฮะก็ ไม่ นอกจาก ในการที่เราจะ ยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนแล้วครูต้องมีนวัตกรรมด้วยนะครับเช่น นวัตกรรมในการทำสื่อคลิปวิดีโอ ของแต่ละท่าน ในแต่ละปีการศึกษา เพื่อสอดคล้องกับการทำ MOU ในเกณฑ์ PA นะครับ วันนี้ผมก็จะมาพบกับเพื่อนครู เพียงเท่านี้นะครับเพื่อ โอกาสหน้า เราจะได้พบกันใหม่และมีเรื่องพูด หรืออธิบายหรือเล่าอะไรให้ครูฟัง อีกมากนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ รบกวนเวลาคุณครูทุกท่าน เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ